เนี่ยใช้กาวโต๊ะปาดคือปาดสวนนะให้มันแบบ
คือ คือปาดสวน
ใช่เพราะว่าให้มัน
ปกติเราปาดสวนบ่อยไหม
สวนน้ำ
คนอ้วนนี่ห้ามไม่มีคิ้วเลยเหรอเนี่ย
ฉันทำอย่างนี้ทุกเช้าให้พระให้อะไร
อู้ ตอนโตนะไอ้พวกจักรจี้อย่างเงี้ยเปลี่ยนเป็นจุดเสียว
เสี่ยวเวอร์
โตมานะดูทำตามจุดที่ครูบอกเลย เสียวยังเธอเธอแล้วพี่หมวดไม่จุดเลย
ก็จริงอยู่
บางคนเขาเสี่ยวกับการดูดเท้า
ไม่ไม่ใช่บางคนหรอกค่ะ
ไม่ไม่
อ้าวหรือว่าอาจจะเป็น
ครั้งแรกเลยไม่เคยทำงานผิดพลาดเพราะไม่เสร็จ
ซึ่งพอปอยู่ไหนพอปที่ใส่แล้วอยู่ไหน
เชียงใหม่เชียงใหม่
ไม่แล้วความเฮี้ยเลยหรือปะกระเทยก็เจอถุงนี้เปิดไปปุ๊บ ดอกข้าวหลาม สวัสดีค่ะและนี่คือรายการแต่งไปพร้อมกัน ต้องหัวเราะนิดนึงเพราะว่าสิบปีมีหนค่ะรายการนี้ จะมาก็ต่อเมื่อขยันนะคะรายการนี้หลายๆคนคิดถึงกันเพราะว่าไม่ได้นั่งแต่งหน้าไปกับเพจจือปากมานานมากแล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะเป็นเทปฮาโลวีนเดี๋ยวใครนะคะจะพาทุกคนค่ะมาแต่งหน้าเป็น CryBaby ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้พุ่งตรงนะถ้าจะเอารายการนี้กลับมาคือไม่อยากแต่งเองไงคือเราเลิกทำคลิปแต่งหน้าไปนานแล้วนะคะวันนี้ก็เลยเชิญแขกกิติมศักดิ์
ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะ
อ่าอะไรเลยตะเวนแต่งหน้ากระเทยทั่วประเทศไทยไปเลย
ใช่ทุกช่องเลย ปีนี้มาเลยนิสามณีเอรี่แบ็ค
เออ โอ้
เอแคร์จือปากแล้วต่อด้วยเฉลิมศีรีเลย
ได้ข่าวม พระสงฆ์บางวัดก็เรียกไปแต่งในวัดด้วยเออ
ใช่ ที่พระสงฆ์ที่หัวล้นอยู่หัวล้นปลอมนะ ตอนนี้
เอาวันนี้เราจะแต่งเป็น CryBaby แล้วสิแกยืนแต่งเหรอ
แกร้องไห้จริงได้ปะ
ลองเรื่องอะไรล่ะลองให้ไม่กี่เรื่องในชีวิต
โอ้โห
อาจจะเป็นเรื่องไอสื่อ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มแต่งลงดูแลผิวก่อนดีกว่านะคะ
ลงด้วยอะไรอ่ะ
ตัวใหม่ของอิลิแคร์
หาหลอดตัวนี้ไป
นั่นแหละสิบปีมีตัว
สองหมดอยู่
อันนี้นะคะไม่บอกหรอกมันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นสกินแคร์ใช้ลงทุกวันได้เลยเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ทุกคนเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะตัวนี้บอกเลยว่าหกฟรีนะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนค่ะไม่มีสารกันเสียไม่มีน้ำมันด้วยไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะลดอาการแสบบวมแดงหลังใช้ได้เลยผิวฉ่ำมากใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี ของอิลิแคร์นะคะลองซื้อเร็วๆนี้ค่ะเอ
ว้าว
อ เอาล่ะตอนนี้ผิวพร้อมมากคุณพ่อ
เนี่ยใช้กาวโต๊ะ โต๊ะปาดคือปาดสวนนะให้มันแบบ
คือ คือปาดสวน
ใช่เพราะว่าให้มัน
ปกติเราปาดสวนบ่อยไหม
สวนน้ำ
แล้วก็ใช้ spoolie brush แบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อหวีคิ้วนะคะให้มันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะคุณแม่ โป๊ะ ใช่คือมันก็จะเรียบไปกับ
นี่มันก็จะเรียบไปแบบนี้เลยแล้วเราก็ปาดตามแนวคิ้วอีกหนึ่งรอบใช้ด้ามแปรงนะคะที่มันเรียบนะคะทุกคนในการปาดลงไปเลยค่ะนี่เราต้องทิ้งไว้นานไหมคะพ่อคะ
ไม่น่าครับลูก
อุ้ยปังมาก
Standard Drag Queen นะคะนี้การลง คิว
Standard drag มากไม่แล้วเขาแต่งมาเป็นออกมาเป็นเออร์ซูล่านะวันเนี้ย อยากรู้ว่าทำไมคนเราต้องร้องไห้อะคือไอ้ใครเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าขี้แงนะชอบเสพติดการร้องไห้มากแล้วนั้นโตมาก็จะเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากเชื่อว่าหลายๆคนเป็นใครเป็นเม้นมาคุยกันหน่อยนะคะคืออยากร้องเลยรู้ไหมอยากสะอื้นการสะอื้นเคยเป็นว่ามันสนุกนะ เคยเป็นมาอันนี้สนุกมากตอนเด็กคืออยากทำบ่อยๆ แล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำมาตอนเด็กว่ามันทำไมมันถึงแบบอย่างเงี้ยชอบมากตอนเด็กคืออยากทำมาก
เคยเจอเด็กเล็กๆที่ร้องไห้แล้วแบบร้องไห้แล้วแบบร้องอย่างงี้ป่ะแบบ
อ๋ออยากตีค่ะไม่
ราคาไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> เคยเจอป่ะ
กลั้นไงเขาเรียกว่า
อย่างเงี้ย
น้องทำไมเด็กถึงร้องเป็นสิ่งแรกเนาะธรรมชาติของมนุษย์ทำไมมันถึงเริ่มที่จะร้องเป็นสิ่งแรกคลอดมาจากหีแม่คือร้องเลยต่อไปทำอะไรคะใช้แป้งกดเหรอ
จริงๆใช้แป้งอะไรก็ได้ก็คือกดไป
อุ๊ยอู้อ่ะคนอ้วนนี่ห้ามไม่มีคิ้วเลยนะเนี่ย
ฉันทำอย่างนี้ทุกเช้าให้พระให้อะไรเงี้ย
อู้ แล้วมีล่าสุดค่ะคนเทียบกับใครว่าเหมือนพระซึ่งพระท่านงามมากบล็อกตาฟ้าปากชมพู
อ๋อ
กูไปเหมือนเขาได้ยังไงประเด็นเลยบล็อกตานั้นอ่ะต่อไปขั้นตอนคืออะไรคะ
กลบคิ้วด้วยรองพื้นนะคะ
พูดถึงคอนซีลเลอร์ที่ตึ๊บๆนะในโลกนี้ต้องให้ทาเชฟเทปนะทุกคนตึ๊บไม่สนลูกใครอ่ะเข้าใจปะรับปริญญาเนี่ยงานแต่งงานบวชเนี่ยคือตึ๊บระดับนั้นเลยคือไอ้แคลร์ไม่ได้อยู่วงการการแต่งหน้ามานานมากแล้วแบบสมัยก่อนเราชอบตรงนี้มากจริงๆอ่ะคือเราเริ่มมาจากการชอบเครื่องสำอางมากๆแล้วเราก็อยากจะแต่งเรียนรู้เครื่องสำอางใหม่ๆเป็นคนที่ข้อมูลต้องบอกว่าแม่นมากพอเราไม่ได้แต่งหน้ามาหลายๆปีเนี่ยกูไปอยู่ไหนแล้วกูทำอะไรอยู่อ่ะวันก่อนเว้ยเรารีวิวของ Lazada เป็นรีวิวแบบลุคแต่งหน้าแบบ item เด็ด Lazada ใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาทำเป็นคลิปอะมือมันเหมือนแต่ก่อนที่ฉันเคยทำคลิปมากเลยที่แบบ แต่อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงมากไม่สิ้นปีนี้เลยก็น่าจะเป็นปีหน้าเลยนะคะจะมีรายการแต่งหน้าของเพจจือปากกลับมาแต่ว่า
จริงปะเนี่ย
คือตั้งนานมึงไม่ตื่นเต้นกับคำพูดแต่กูเลยเขาบอกจะมีรายการแต่งหน้ากลับมามึงก็ตื่นเต้น
รองพื้นในตำนานอีกตัวหนึ่ง
ก็คือ
ก็คือลีชู
ชีคอสเมติกต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะจะบอกนะว่าเราเนี่ยไม่ได้โปรโมทมาตั้งแต่โควิดเลยพี่แฟนเชื่อป่ะว่ายอดสั่งซื้อเท่าเดิมคือกลุ่มใครที่เคยแบบหลุดเข้ามาในวงจรชีแล้วอ่ะเขาก็จะใช้ชีกันแบบเดิมเว้ยคนจะถามว่าอุ้ยขายที่ไหนจะบอกว่าตอนนี้ขายทุกช่องทางนะถ้าใครเห็นนะในเพจชีคอสเมติกใน Shopee Lazada และล่าสุดเนี่ยแก๊งฮิวอีแล้วเนี่ยคือเรามีตะกร้าใน TikTok Shop แล้วทุกคนซึ่งตอนนี้อย่างใน TikTok ก็จะมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงขอบคุณลูกค้าจริงนะที่ต่อให้เราแบบไม่ได้โปรโมทกันมานานมากแต่คุณก็ยังแบบว่าให้การสนับสนุนการซื้อกันทุกเดือนเลยน่ารักมากขอบคุณจริงๆนะคะเราจะมีลิปสีใหม่ออกมาอีกหนึ่งสีเร็วๆนี่แหละเดือนสองเดือนนี่แหละเราจะขายนะคะรอติดตามนะตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่แฟงเตรียมก็เลยจะมาช่วยพี่แฟงเนี่ยลงรองพื้นของชีตอนนี้ฉันเหมือนต้องรื้อฟื้นวิชาใหม่มากเลยอะมัน คือหลังๆไอ้แค่อิงกับการใช้แปรงแต่งหน้า บอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่เรามาทำงานชิ้นนี้ในวันนี้เนี่ยคือมันเป็นการ celebrate หนึ่งอย่างนะที่คนไทยเราเก่งมากเลยอะ CryBaby เนี่ยตัวนี้เนี่ยมาจากคุณมดค่ะอีกนามที่คนรู้จักกันคือคุณมอลลี่คุณมอลลี่เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ประเทศเราเกิดความหลายๆคนไปว่างงานกันทำให้ชีก็ว่างพอว่างปุ๊บก็เลยทำเป็น art toy เล่นที่บ้านค่ะทำลง ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยพี่สาวชาวจีนของเราเห็นงาน art toy เนี่ยในจีนเนี่ยคือบูมมากทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมาเห็นค่ะผลงานชิ้นนี้ปรากฏว่าอุ้ยชอบปะดิตัวห่าเลยว่าร้องไห้ไม่เคยเห็นในโลกนี้มาก่อนก็เลยแบบว่าเย็บๆมาว่าเออฮัลโหลมอลลี่ขายเมื่อไหร่
ขายไหมล่ะ
ขายให้ฉันหน่อยตีสวยขนาดนี้ขายไหมล่ะปรากฏว่าความพีคคืออะไรรู้ไหมทุกคนเอตุ้มแตกตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายเลยฮุบกันหมดเกลี้ยงหมด shelf เลยค่ะเวอร์ไหมไอ้แฟง
เวอร์มากคุณแม่คุณพ่อ
คือคนจีนเขาก็คือแบบว่าซื้อเต็มที่เลยอย่างเงี้ยคุณมอลลี่นะคะก็เลยเข้าสู่วงการ art toy แบบจริงจังเลยนะคะก็คือร่วมงานกับทาง Pop Mart นะคะทีนี้นางก็รู้ตัวเองยายแฟงว่านางขายของเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยค่ะทำเป็นกล่องสุ่มแล้วก็ไปร่วมงานกับศิลปินคนนึงปีนี้กล่องสุ่มมาว่ะทำไงดีวะก็เลยเชิญคุณมอลลี่เลยทุกตัวมีความหมายค่ะไม่ว่าจะเป็นความหมายตื้นจนไปถึงความหมายลึกซึ้งเลยมีหมดเลยอย่างเช่นมันจะมีบางตัวที่เป็นรอยสักอะไรอย่างเงี้ย
เรารักรอยสักแต่เราก็ร้องไห้เพราะเราเจ็บ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วคือร้องไห้กับสิ่งที่เราชอบไม่จำเป็นต้องเสียอะไรอย่างเดียว
ถู ก อุ้ยแกแก art มากเลยแกส่งที่แกได้แกแกเป็น drag เนี่ย หรือบางอันก็เป็นหัวใจคือคนรักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าชีวิตด้านอื่นมันไม่เลิศ
สมมติ
ใช
สมมติว่า
่เรื่องความรักฉันดีอยู่แล้ว
สมมติว่าได้ให้หล่อนทำตุ๊กตา CryBaby หนึ่งตัวหล่อนจะทำเป็น character อะไร
เป็น CryBaby แหละแต่ว่าชุดเป็นน้ำแข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็งอุ้ยร้องไห้เพราะไอสึหรือเปล่า ซึ่งความน่าสนใจของเขาว่ายายแฟนแกว่าเลิศปะทำไมการร้องไห้เราถึงต้องไปแอบร้องคนเดียวในบางกรณีแกเคยเป็นไหมทำไมมันถึงเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมาร้องเปิดเผยหรือว่าเวลาเด็กจะร้องไห้ผู้ใหญ่เริ่มแล้วอึ๊บเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องนะ
เอาจริงๆนะผู้ใหญ่รำคาญ อย่าร้องนะเดี๋ยวพี่เขามาจับไป
ผ่าน เออ
อย่าวิ่งไปหา
มาเหม่อกูเดี๋ยวเราจับพี่คนนั้นไปค่ะ ไปทำอะไรคะบัวค่ะ ทีนี้เราวาดตาหลอกนะคะมันเป็นการวาดแบบพอพายแล้วพี่แฟนเคยร้องไห้กับเรื่องอะไรบ้าง
อุ้ยเยอะไปหมดเลยเนี่ยเป็นคนร้องไห้ง่ายเหมือนกัน
จริงเหรอทำไมแกถึงชอบร้องไห้เหมือนฉัน
ใช่ ก็คือเรื่องที่แกเพิ่งเพิ่งร้องไห้ไปที่เห็นคนแก่
อืมอืม
ขายของแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่น่ะเมื่อก่อนฉันน่ะเหมือนประมาณมันจะมีรายการหนึ่งช่องเจ็ดอะสกู๊ปชีวิตอะ
เออเออ สกูปชีวีช่องเจ็ดตอนเย็น
และฉันน่ะร้องไห้จริงๆจังๆเลยแล้วแม่ก็ชอบเออแม่ชอบแกล้งยายก็น่าสงสารเนาะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ ก็ร้องไห้ทุกเย็นไปเลย เออเออเออ อย่าร้องเลยลูกผมเหมือนกูรวยกว่าแม่มึงอีก สรุปแล้วคือว่าเราอะกลัวการแก่แล้วลำบากเรากลัวการได้ทำงานตอนแก่หรือเปล่าคือฉันคิดตัวเองกับตัวเองว่ากูร้องทำไมวะกับอย่างเรื่องยายยายสวิงเนี่ยกูร้องทำไมเรา relate ว่าสมมติว่าเขาคือยายเราหรือเปล่ากับสองคือหรือร้องเพราะตัวเองอะลึกๆอะข้างในกลัวถ้าเราแก่เรายังต้องทำงานอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะคะก็มีคนจำนวนมากทักมาในเพจเลยขายประกันเลยการวางแผนแจ้งตรงนี้นะคะ เอแคลร์วางแผนชีวิตแล้วมีการซื้อกองทุนไปแล้วส่งไปแล้วเท่าไหร่มียอดส่งเรียบร้อยขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะคะที่เป็นห่วงหนูนะที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นฟรีแลนซ์คือไม่ได้อยู่ในวงวงจรของการแบบทำงานพนักงานเงินเดือนมีประกันสังคมอะไรเงี้ยต้องเรียนรู้การทำประกันให้ตัวเองมากๆเลยทั้งประกันสุขภาพนะคะหรือว่าประกันเงินออมหรือว่ากองทุนต่างๆอย่างนี้ก็เป็นประเด็นกะทิยาเพื่อนสาวไปผ่าไส้ติ่งเคมไม่เคมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปศึกษาดูเอากันนะคะล่าสุดหนูอ่ะคุณยายป่วยเราก็จะคุ้นเคยกับการที่ใช้บัตรทองอย่างหนูว่าหูหูซ้ายไม่ดีแก้วหูทะลุอย่างเงี้ยก็ใช้บัตรทองรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประชารักษ์รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาอะไรอย่างเงี้ยก็ที่ต้องตื่นแต่ตีห้าครึ่งอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปโรงพยาบาลอ่ะแล้วหมอเข้าตรวจสิบโมงอ่ะเออแล้วกว่าจะเสร็จรับยาเสร็จบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณยายเอแคลร์เนี่ยปวดท้องปวดมากแล้วเรารู้เลยว่าอาการเนี้ยมันไม่ใช่แค่ปวดท้องอ่ะเราก็เลยบอกว่าเออให้พี่เราพี่พี่เราขับรถไปพายายไปหาหมอเลยเพราะเราเอแคลร์ทำงานไงแล้วพี่ก็น่ารักจะไปจุฬาบอกโอ้จุฬากว่าจะได้ตรวจนู่นสิ้นปีแต่เอาเลี้ยวซ้ายแถวบ้านเลยเข้าโรงพยาบาลเอกชนเลยเจอตรงไหนเข้าที่แรกเลยยายรอไม่ได้เราก็ปวดมากอะไรอย่างเงี้ยเอาแพงสุดไปเลยใกล้บ้านแล้วเสือกอยู่ใกล้บ้านไงประเด็นก็เลยไปกรุงเทพมันมีอีกโลกการรักษาหนึ่งเนาะที่ไม่ต้องตื่นตีห้าแค่มึงไปแล้วมีหมอตรวจเลยแล้วหมอเป็นอาจารย์หมอแล้วก็ตรวจแล้วก็มีห้องพักให้เลยทุกอย่างค่ะแลกมากับเงินจำนวนที่เราต้องจ่ายเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกแต่ก่อนเราเราต้องใช้สิทธิ์ทั่วไปในการรักษาโรงพยาบาลสิทธิรัฐบาลสิทธิพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยวันนี้แค่แบบมีเงินเก็บพอที่จะแบบพาคนในครอบครัวไปรักษาเอกชนได้อะนี่คือแบบความภูมิใจของตัวเราเองนะมากกว่าการมีบ้านมากกว่าการมีรถอีกคือแกเข้าใจมาว่าในวันที่เราป่วยร่างกายเราแทบไม่เอาอะไรแล้วมันเหนื่อยมากอยู่แล้วอะแต่เราต้องไปต่อคิวโรงพยาบาลรัฐนานๆอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือครั้งแรกที่บ้านเราทั้งบ้านมีโอกาสได้เห็นว่าอ๋อไม่มันเป็นมันมีโรงพยาบาลที่ไม่ต้องต่อคิวเว้ยคือถ้าเรามีตังค์เราเข้าไปได้เลยแล้วเราก็รับพร้อมที่จะรักษาได้เลยคุณยายเป็นนิ่วในถุงน้ำดีชื่อน่ากลัวไหม
เหนื่อยไป นั่นก็คือ กลัวนะ
เออ
อันตรายนะ
ชื่อน่ากลัวมากตรวจปุ๊บอัลตราซาวด์เจอปุ๊บโอเคผ่าเลยพอผ่าปุ๊บก็ต้องวางแผนเพราะยายอายุแบบแปดสิบกว่าจะเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้อาจารย์หมอเนี่ยเข้าไปผ่าทั้งหมดสามคนวิสัญญีอีกสองอะไรอย่างเงี้ยคือมิติใหม่ของบ้านเรามากเลยนะเราเราเรามีโอกาสได้เห็นการรักษาแบบนี้มันมีจริงๆนะเว้ยจะบอกอย่างนี้นะว่าหมอทุกคนอ่ะเรียนมาเก่งเหมือนกันหมายถึงว่าเขาก็มีวิชาของเขามาว่าต้องรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีความเป็นหมอเหล่านั้นนะไม่สามารถรักษาเราตามที่เขาอยากรักษาได้เพราะเขาก็ต้องเช็คดูก่อนว่าโอเคผู้ป่วยมาด้วยสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมและอย่างไอ้แคลร์เนี่ยคนก็จะเมนโยในแต่ละปีอะแกว่าอ้วนอะตรวจเบาหวานตรวจน้ำตาลในเลือดหน่อยอย่างเช่นล่าสุดไปออกรายการแฉมาอ่านคอมเมนต์มีหนูพี่เอิร์ธคำกินไปไปเป็นแขกคนเมนว่าน่ารักนะแต่อยากให้แก๊งสามคนอ้วนนี้ตรวจสุขภาพดูหน่อยตรวจน้ำตาลในเลือดดูหน่อยเป็นห่วงแอบเป็นห่วงมันจะมีคำว่าแอบเป็นห่วงหนูเป็นคนหนึ่งเป็นคนอ้วนที่หนึ่งเลยสุขภาพดีเพราะว่าเราผ่านการตรวจสุขภาพทุกเดือนเพราะเราซื้อประกันแต่ว่าอย่างล่าสุดคนอ้วนความน่าเศร้าของคนอ้วนคือแม่งซื้อประกันไม่ได้เว้ยคนอ้วนอ่ะอยู่อยู่ในโครงข่ายของการเป็นโรคง่ายค่ะเบาหวานไขมันอุดตันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันเผื่อมีแบบว่าค่ายไหนบ้านไหนนะคะออก
อืม เออเออ
product ใหม่นะคะเกี่ยวกับประกันมาก็มาจ้างเรารีวิวได้นะคะในฐานะ influ คนอ้วนในไทยมีไม่กี่คน
เออ
เอ เอ แอคต้ากรุงไทยกรุงเทพอะไรเนี่ยมีไหมคะ product เกี่ยวกับคนอ้วนไม่มันน่าจะมีนะอย่างหนูเนี่ยเป็นคนอ้วนใช่ไหมแต่ว่าพอตรวจมาใช่ปะตับไตไส้พุงน้ำตรงน้ำตาลเบาเบาหวานไทรอยด์คือเป๊ะหมดเลยไม่มีเลยอะโอเคเราเข้าใจได้ว่าคนอ้วนมันจะนำไปสู่ถึงโรคต่อให้เราเราไม่มีสุขภาพตอนนี้ก็ตามมีคนอ้วนจำนวนมากที่เบื้องต้นสุขภาพดีจริงๆแล้วมั่นใจจริงๆว่าไม่เคยเป็นโรคภัยอะไรอย่างเงี้ยออก product เกี่ยวกับพวกเราด้วยนะคะมีคนอ้วนจำนวนมากเราซื้อ
แล้วทำไมถึงเลือก CryBaby เป็นฮาโลวีนปกติก็ไม่ค่อยแต่งฮาโลวีนเท่าไหร่ปะ
จริงๆหนูเป็นคนอินกับคริสต์มาสเว้ย
เออ
อินกับคริสต์มาสมากกว่าฮาโลวีนกระเทยเนี่ยในแก๊งเนี่ยเอาเงินไปลงทุนกับการทำ prop ชุดฮาโลวีนส่วนหนูเนี่ยเอาเงินไปลงทุนกับการทำ prop แต่งบ้านวันคริสต์มาสแต่ว่าปีนี้ที่อยากทำเพราะว่ากระแส CryBaby มันมันมันน่ารักแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนหนูมากเลยอ่ะคือ CryBaby เหมือนไอ้แค่ตอนเด็กมากก็เลยอยากเห็นตัวเองว่าตอนนี้ถ้าเราแต่งมันจะเป็นยังไงก็เลยอยากจะยืม character ตัวนี้นะคะมามาแต่งในในวันนี้
ใครที่มาแต่งฮาโลวีนแบบคนที่ไม่รู้เขาจะคิดว่าโหยต้องแต่งผีต้องแต่งผีต้องแต่งผีแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮาโลวีนเนี่ยคือเทศกาลแฟนตาซีเนาะ
เออ ถูก
คุณจะเลือกลุคอะไรมาแต่งก็ได้
ก็ได้ทุกปีที่วนกลับมารู้ไหมเขาให้หนูแต่งเป็นอะไรกัน
พระสังกัจจาย
พระสังฆจายหนึ่งนางกวักชนีอ้วนใส่ชุดไทยหนึ่งเด็กสมบูรณ์หนึ่งแต่อนาคตก็อยากให้คุณมอลลี่เอ็กกับอีลิทแคร์เหมือนกันนะโนนึกภาพสิเนี่ยแล้วก็เป็นแบบหัวจุกเป็น
เออ
character อะเทปนี้ on air ก่อนนะคะดังนั้นแบรนด์ไหนจะมาก๊อป content นี้ไม่ได้นะ ที่โรงเรียนประถมของดิฉันคือเขามีงานวิชาการแล้วเขาต้องมีกิจกรรม walk rally คือเดินตามฐานพอถึงฐานวิชาศึกษาเนี่ยครูสมรักจะเป็นครูที่เอ่อผู้ชายหมีเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอถึงบูธของเขาเนี่ยบูธวิชาการศึกษาสอนเรื่องเงียนตอนป .หก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะบอกก่อนว่าเป็นเรื่องดี
เอออาจ
เออ
นะไม่ไม่ใช่
จะจริง
เออ
ว่าไม่ดีนะ
ถือว่าถือว่า
เรื่องดี
พอมาขึ้นมหนึ่งมันจะเริ่มมีการชว
มันเงียนเลย
เพราะว่า
เออ
มหนึ่ง
อยากอยากให้มีเรื่องอะไรพวกนี้อยู่ในระบบการศึกษาเออเพราะว่าเหมือนแบบ
แบบจริงจัง คือต้องบอกว่าครูสมรักเนี่ยเป็นครูคนแรกของเรียนเราที่แบบว่าอยู่ก็เอาเรื่องนี้มาพูดจะบอกว่าให้รีบสอนนะเพราะว่าถ้าขึ้นมหนึ่งเนี่ยเด็กมันจะเริ่มเงียนละ
sex education
เออ
ท้องเยอะ
มสองนั่นแหละคือฮอร์โมนวัยท้องค่ะวัยวาวุ่นเลยค่ะดังนั้นให้เรียนตั้งแต่เด็กไปเลยครูสมรักก็มาสอนสอนอะไรเลยปะจำได้สนิทและแม่นมากเพราะเราอยากรู้มากว่ามันจริงหรอจุดเสียวของมนุษย์ตอนโต
ท้องเยอะ
ครูบอกว่าอะไรรู้ไหมหนูจี้เอวตอนนี้สิจี้เอวสิเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ตอนนี้สิเอ้ยเด็กก็นั่งดิ้นกันจักรจี้ไหมจักรจี้ไหมเด็กไอ้ ตอนโตนะไอ้พวกจักรจี้เปลี่ยนเป็นจุดเสียว แล้วกูงงมากว่า
เป็นไปได้เหรอเออ
ตรงเนี้ยหรอตรงเนี้ยนะจะเป็นจุดเสียวได้เหรอครูโตมานะหนูทำตามจุดที่ครูบอกเลย
เสี่ยวเวอร์
กูไล่เลยค่ะเสียวยังเธอเธอตรงนี้เสียวปะเธอตรงนี้เสียวปะ มันลดนะแล้วพี่หมวดไม่จุดอะ
ก็จริงอยู่
บางคนเขาเสี่ยวกับการดูดเท้าเคยดูไหม
นิ้วโป้งตีน
Fetish เออ
นิ้วโป้งเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่าคือ
ไม่ไม่ใช่บางคนหรอกค่ะ
ไม่ไม่
อ้าวหรือว่าอาจจะเป็น
แต่ไม่ฉันหมายถึงว่าเท้ามันก็คือเหมือนมืออ่ะเหมือนมันเป็นอวัยวะที่ไม่
อืม
เออ
ได้มีอะไรขนาดนั้นนะฉันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะอะไรแต่มีวันหนึ่ง
ทำไมคะ
มีคนหนึ่งอ่ะเลยแต่ก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยไม่ได้ขอให้ทำไงบอกว่า
เออเออเออ
ดูดเองแล้วมันรู้สึกว่า
ดูดอะไร
จูบะจุ
หรอ
สุด
แล้วแกเป็นไงบ้าง
ฉันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ นะตอนนั้นตอนตอนโดนดูดนะเสี่ยวดี
เออ
เออ
แต่พอหลังจากนั้นพอเราจะมีอีกอ่ะก็ไม่ได้เคยขอว่าให้มาดูดอีกไม่ได้ไปกล้าขอไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กล้าเออ ไม่ได้ขอแต่ว่าสปาเท้ารอแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับพี่หมวยเล่าประสบการณ์การทำงานเบื้องหลังค่ะ
ครั้งแรกเลยไม่เคยทำงานผิดพลาดปกตินัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ
คือตอนนี้ก็โทรอย่าเสร็จแล้วแล้วทุกอย่างก็เสร็จสับแล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะไม่เสร็จ ไม่ขำน้องสาวน้องสาวเครียดนะเนี่ย
ซึ่งพอปอยู่ไหนพอปที่เสร็จแล้วอยู่ไหน
เชียงใหม่เชียงใหม่
แล้วถ่ายรูปส่งมาแล้วเอ้าก็บอกแล้วว่าใช้วันนี้
เออกูก็นึกว่าเสร็จอะไรเรียบร้อยปุ๊บเออกูก็ใจชื้นแล้วอ่ะอย่างน้อยปุ๊บอ่ะเชียงใหม่เฮ้ย
เที่ยวมากเลยอะทุกอย่างตอนนี้เสร็จเออ
ไม่ไม่ไม่กำลังทำใหม่มันต้องเสร็จกูบอกมันต้องเสร็จ
ซึ่งคนกรุงเทพอยู่ที่
สารยา
ศาลายาค่ะตอนนี้อีกห้านาทีไฟตรงนี้แสงธรรมชาติจะหมดแล้วศาลายา
ไม่ทำงานรีบด้วยนะครับปกติผมทำผมแบบว่าแต่ต้องให้งานเป๊ะ
ยายเชียงใหม่วางยายายกรุงเทพหรอ
ยายกรุงเทพได้เพิ่งได้งานวันนี้ตอนสิบเอ็ดโมง
ฮะ
อึ้งเหมือนกัน
ร้องไห้ CryBaby ของจริง
ร้องจริงแล้วเนี่ย
CryBaby ของจริงอีดอก
ปีกเปิดคาถาอะไรมาหมด
เนี่ยชุดน่ะแขวนอยู่หลังน้ำเพชรน่ะชุดเสร็จมานานแล้ว
ชุดเออชุดกูเสร็จตั้งแต่เมื่อวานละ
ไอ้ยายหมวยนั่ง
ให้ให้แกได้ครับ
ยายแฟงแต่งเลย CryBaby
อย่างมาครบแต่ขาดของหลักคือหัวนึกออกไหมมันเป็นของจริงๆไงมันไม่มีใครสั่งทำ
เอาเปิดรูปเปิดรูปเปิดรูป
เออนี่เหมือนแบบเลย
หัวมาแล้ว
เป๊ะเล็บ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงไม่อยู่กรุงเทพล่ะ
อัปเดตค่ะก็เลยขึ้นค่ะ
ขาดปัจจัยหลักเลยเนี่ยน้ำตากาประเทศกู
ตอนนี้ของมาส่งแล้วหนึ่งอันคือปีกนี่ปีกมาส่งแล้ว
คทาน้อย
แต่
มันต้องมีน้ำตากำเทพแอะอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลคุณโก้
ฮัลโหลกันทั้งวันน่ะซึ่งชุดอ่ะน่ารักมากเสร็จตั้งนานแล้วอะชุดอ่ะ
แกมันจะเป็น CryBaby คือต้องมีน้ำตาไม่ม
ใช่ไง
ลังลังไปีรษณีย์ลังไปรษณีย์อยู่ไหน
ไม่แล้วความเฮี้ยเลยหรือปะกระเทยก็เจอถุงนี้อ่ะเนี่ยแหละน้ำตา CryBaby เปิดไปปุ๊บ
หนองมอน
ข้าวหลาม อีน้ำเพชรซื้อข้าวหลามมาฝากคือหน้าสิวหน้าขวานนะอีดอก
แล้วกูบอกว่าพี่หมวยอยากลองทำสไตลิสต์
เออ
วันนี้ครั้งแรกที่ได้ลองไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่ารอให้พี่แฟงเติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ
เล็บนี่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วน้ำตาเขาจะสั่งไปทำไปเป็นก้อนเป็นน้ำตา
เออเป็นเอฟเฟกต์แปะเลย
ซึ่งยังไม่เห็น <laughs>
เปิดมาเป็นข้าวหลามหนองมนเยี่ยมากเมื่อกี้ ของโอเลยไม่คุยคอนเซ็ปต์กันวันการแต่งวันนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยแคลร์จะแต่งเป็น CryBaby Palette X กับ Pop Mart ค่ะทุกคน ตัวคอลเลกชันที่มันเป็นเป็ดนะคะคือก็จะมีหัวเป็ด ชื่อคอนเซ็ปต์ของเขาเองคือ Ugly Ducky ค่ะทุกคน ลูกเป็ดขี้เหร่ถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆนี่เดาเองนะ ไม่ได้รู้ความหมายนะ แต่ว่าถ้ามองเป็นงานศิลปะแล้วเรามาตีความหมายเนี่ยแค่รู้สึกว่าเออเคยน้อยใจตัวเองค่ะ เศร้าใจที่ตัวเองเนี่ยเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ไม่ได้สุดไม่ได้เก่งไปสักทางหนึ่งตัวเป็ดเองเนี่ยเกิดมาสวยงามเป็นถึงขั้นเป็ดแล้วนะมีปีกแล้วนะ แต่บินไม่ได้ ทีนี้บทจะว่ายน้ำเอาก็ว่ายก็ไม่ได้นานก็ดำน้ำไม่ได้นานอีกทำอะไรก็ไม่ได้อีกคือทำได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยจับพลัดจับผลูทำไปเรื่อยๆเพื่อนรอบตัวเราเนี่ยเก่งกันหมดเลยเก่งด้านนั้นด้านนี้ทำอะไรได้แบบหยิบโยงทำนิดหน่อยก็ทำและพอและทำอะไรไม่ได้และ character ตัวนี้ที่ใครมาแต่งในวันนี้นะคะถือว่าเป็นกำลังใจแล้วกัน อย่างเช่นมันจะมีหนังเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่เลยคือในเรื่องเนี่ยเขาไม่ใช่เป็ดด้วยซ้ำเขาคือหงส์ค่ะเขาคือหงส์ที่มาอยู่ในฝูงเป็ดทำไมเราเกิดมาขี้เหร่ได้ขนาดนี้นะแต่พอวันหนึ่งค่ะที่หงส์ตัวนี้สั่งสมประสบการณ์ประกายความสว่างว่าความเป็นหงส์พยายามลองทำสิ่งใหม่ๆจนกว่าจะเจอสิ่งที่เราชอบไอ้แค่บอกเลยนะว่าแค่ปึ้งเดียวเท่านั้น วันนั้นแหละเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตเรามีคุณค่ามากๆส่งกำลังใจให้กับตัวเองเยอะๆเช่นเดียวกับที่วันนี้เราส่งกำลังใจกับทีมงานทุกคน ตอนนี้เราก็มีการเติมคิ้วเติมอะไรตลกตลก
เหมือนปากิ
เดี๋ยวมึงมาหมดเมื่อกี้ถ่ายหน้ามันสิบอกกูบอกเมื่อกี้เฮียปะ อีดอกเนี่ยแหละกูเนี่ยคือลูกเป็ดขี้เหร่ด้านนี้แหละด้านการแต่งแฟนซีเนี่ยแหละพอจะแต่งปุ๊บมีปันเลยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยทุกครั้งเลยนะ
ทุกครั้งเลย
หรอ ใช่ทุกครั้ง
หนูเป็นอะไรไม่รู้ถ้าเป็นแต่งแฟนซีหนูจะมีอะไรอย่างเงี้ยเม็ดอย่างเงี้ยทุกรอบเลย
ทุกครั้ง
แต่งเป็นเทพอีพัมกินผีเข้าอย่างเงี้ยอะ
จริงเหรอ
จริงจริงจะรีบจริงเลย ไกลแล้วนะหนูว่ามันเป็นอยู่นะ สักวันจะเป็นของฉันไหม
วันนี้อาจจะไม่ใช่ วันนี้อาจจะไม่ใช่
เคลียร์ก่อน ใส่มาสิน้ำตา อะไรอ่ะ
ต้องคอนเซ็ปต์ลูกเป็ดแหละ
แม่ โอ้มาป๊อปบาดด่ากูแล้วเนี่ย โลคอนคอสเพย์อ่ะไม่มีอะไร match กับชุดตอนนี้เลยอ่ะมอมมาก มอมมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ความผิดเขาเขาเพิ่งมารับงานต่อ
ถูกไม่ใช่ความผิดเขาไม่ใช่ความผิดเขา
การเรียนเนาะ
นี่หรอคนติดตามเป็นล้านเราจะสู้เวียดนาม อะไรอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะเพื่อนๆ หล่ออันนี้ถูกตรงนี้หรอเจอกันในรูปละกันถ้างั้นน่ะไม่รู้จะเริ่มแก้อะไรก่อนตรงไหนเลยอ่ะ
อันลองรอบแล้วติด
หรือ เราลองลูกดูก่อนเนาะลองแชะสองแชะนี่วันนี้นะคะเรามีอันนี้ด้วยเป็นถุงมือน่ารักมากเลยกับคาถาอันนี้คือสิ่งที่มีอยู่ในวันนี้ค่ะที่เหลือเจอกันในรูป <laughs> ที่เหลือเจอกันในรูปค่ะวันนี้มอมมาก
สามสองหนึ่งแค่หมุนตัวมาทางซ้ายนิดนึง
เย้ สามอย่างนี้แหละ
สามสองหนึ่ง
ฮะ ขมวดคิ้ว
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่งครับ
หลับตาไว้ ทำไมอ่ะ
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
เออ
สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่ง
CryBaby เซ็กซี่เกิน
สามสองหนึ่ง
อุ้ยน่ารัก
เสร็จแล้วครับทุกคนปีนี้นะคะเป็นการแต่งฮาโลวีนที่มอมที่สุดในโลกตั้งแต่เริ่มทำเพจมาเลย วันนี้ก่อนกลับบ้านนะคะ Elite Care Pure Organic Micellar Water โอ ทู นะคะ Cleansing เพื่อคนเป็นสิวและผิวแพ้ง่ายเป็น cleansing แบบ micellar ค่ะทุกคนค่ะเวลาซื้อไปนะไม่ต้องกลัวแกะและเจ็บเล็บนะแค่บิดพลาสติกแบบนี้ค่ะนี่ก็สามารถแกะมาใช้งานง่ายมากเลยนะคะวิธีใช้เพื่อนๆก็นี่เลยเหยาะใส่สำลีค่ะคือเอแคลร์เนี่ยเป็นคนเหยาะให้ทั่วแบบนี้เรียกว่าชุ่มหรือทั่วไม่รู้แหละแต่ว่าเหยาะแบบนี้เลย
ชุ่ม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 
เออแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็เช็ดหน้าเราได้เลยนะคะวันนี้นะคะสีที่ใช้เนี่ยเป็นสีเอฟเฟกต์เอ่อสี paint หน้านะคะดังนั้นเนี่ยความติดทนเนี่ยมันก็จะมากกว่าพวกเครื่องสำอางปกตินะคะทุกคนเวลาเช็ดเดี๋ยวก็ต้องมีการระมัดระวังเล็กน้อยนะคะสีมันจะคล้ายๆแบบสีน้ำอ่ะทุกคนลองเข้าตาเข้าอะไรแล้วสิ่งสำคัญวันนี้นะคะอย่าลืมนะว่าใช้รองพื้นชีคอสเมติกคือเป็นรองพื้นกันน้ำไงดังนั้นเนี่ยปกติเนี่ยถ้า cleansing แบบไม่ได้มีสารทำละลายมากเนี่ยมันก็จะเช็ดยากกว่า cleansing แบบปกตินะคะทุกคนอุ้ย
แกมันลบกาวยูฮูออกอ่ะ
ลบเวอร์มากอ่ะ
กาวยูฮูที่ใช้ paint คิ้วเห็นไหมเนี่ยสามารถลบออกได้หมดเลยแล้วสามารถใช้ใกล้ดวงตาแบบนี้ได้เลยทุกคนไม่มีอาการแสบตานะคะหลังเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันมีความ fresh ขึ้นเหมือนทาเซรั่มอะนึกออกปะเคยแบบอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วทาเซรั่มปะเราจะรู้สึกว่าหน้าเรา fresh มากนะคะซึ่ง Elite Care เป็นแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าเรามีออกซิเจนค่ะที่สามารถเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ผิวได้ด้วยทุกคน
นี่สองแผ่นเองเหรอ
สองแผ่นแม่ออกหมดเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากแต่งแฟนซีในช่วงฮาโลวีนนี้นะคะเรียนเชิญ Elite Care ของเราได้เลยค่ะประหยัดเวลาเช็ดไปได้เยอะมากจากนั้นนะคะเราก็เช็ดอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อเป็นการ recheck อีกหนึ่งครั้งนะคะว่าเออผิวที่เราเช็ดไปเนี่ยมันสะอาดแบบเพียงพอหรือยังค่ะทุกคน ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะแอบไปล้างหน้ามานะคะด้วยเจลล้างหน้ามานะคะจริงๆตอนนี้ Elite Care เรายังไม่ได้ขายเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากใช้ของแบรนด์ไหนที่เพื่อนๆชอบก็สามารถใช้ก่อนได้เลยนะคะแล้วในทุกๆวันทั้งเช้าและเย็นเนี่ยเอแคลร์เนี่ยจะลงตัวเซรั่มต่อนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยยังเป็นแบบว่า final mock up อยู่นะยังไม่ใช่ไซส์จริงแล้วก็ยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะก็จะเป็นเซรั่มแบบที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะเพื่อผิวแพ้ง่ายนะคะเหมือนเดิมตามคอนเซปต์เดิมนะคะไม่มีน้ำหอมค่ะผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลยนะคะจะบอกนะว่าคันปากอยากพูดแล้วอ่ะคือเรามีตัวที่ใช้ในการ active ผิวเนี่ยเยอะมากแต่ยังไม่บอกตัวเลขนะคะว่ากี่ตัวมันซึมง่ายมากค่ะเนี่ยเป็นเซรั่มนะที่เอแคลร์กล้าพูดว่าเนื้อเข้มข้นมากถ้าเพื่อนๆเคยใช้เซรั่มมาเยอะเอแคลร์กล้าพูดของเอแคลร์เนี่ยเข้มข้นที่สุดซึมลงผิวแล้วนะคะคอนเซปต์ของมันคือใส่แบบเต็มโดสในทุ ทุกตัว ถ้าหน้าไม่ดีขึ้นก็ให้มันรู้ไปเลยวะเพราะว่าใส่แบบเต็มโดสเลยทุกคน อันนี้ยังไม่ได้วางขายแต่จะวางขายเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากติดตามน้องคนนี้ด้วยนะคะ ส่วน Elite Care Pure Organic Micellar Water โอ ทู ขวดนี้นะคะ Cleansing เครื่องสำอางแบบ Micellar สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ทุกช่องทางค่ะ หลักๆเนี่ยขายอยู่ใน TikTok เพราะว่าในใน TikTok จะมีโปรโมชั่นเยอะมาก ใน Shopee ตอนนี้ก็มีโค้ดลดราคาเหมือนกันนะคะ ใน Lazada ก็มีเหมือนกัน หรือว่าที่ ไลน์ at Elite Care หรือว่าที่แฟนเพจ Elite Care ค่ะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี Elite Care มีทุกช่องทางสามารถ search Google เอาได้เลยนะคะ วันนี้ Elite Care แล้วก็น้อง CryBaby นะคะ ต้องลาไปก่อนทุกคนไว้พบกันใหม่นะคะคริสต์มาสเดี๋ยวกลับมาแก้ตัวใหม่เอาแบบจัดเต็มเลยคริสต์มาสรอดูนะคะว่าจะแต่งลุคอะไรนะคะทุกคนค่ะวันนี้แค่ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนชมใหม่อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ คือกระเทยเนี่ยห้ามมีเรื่องมีราวมึงนึกภาพสภาพนี้ไปแจ้งความสิ คือก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย ตำรวจค่ะปทีมาขอแจ้งความค่ะ คือโดนฉ้อโกงค่ะ ท็อปอยู่เชียงใหม่ค่ะ แล้วสภาพเดี๋ยวมึงว่าตำรวจรับแจ้งความปะ มอมป่ะอีดอวันนี้นะคะขอบคุณสถานที่นะคะโคแลบสตูดิโอทุกคนเนี่ย
เวอร์มากที่นี่
คือเป็นฉากน่ารักมากเลยอ่ะไม่ได้มีแค่ฉากที่เราถ่ายคลิปข้างบนนะคะนี่ก็มีฉากเห็นไหมนี่เป็นห้องเป็นภาพอันนี้เก๋มากตอนเช้าคือจะเป็นแดดลงคือสวยมากถ่ายแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้สวยมากเป็นป่าแล้วก็อันนี้เป็นท้องฟ้าตอนเช้าอย่างให้มาเห็นอ่ะข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นหลังคาใสนะคะแดดลงสวยทุกทุกอันเลย